ขั้นตอนที่ 1 ใส่ถุงมือ และเปิดแผลโดยใช้มือหยิบผ้าปิดแผลเดิมออก จากนั้นทำการประเมินบาดแผล ซึ่งเป็นแผลถลอก ต้องทำแผลแบบแห้ง จากนั้นทิ้งลงในภาชนะชามรูปไต ถอดถุงมือและล้างมือให้สะอาด ขั้นตอนที่ 2 ใส่ถุงมือและเปิดชุดทำแผล จากนั้นทำการเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแผล ขั้นตอนที่ 3 ใช้ปากคีบชนิดไม่มีเขี้ยว คีบสำลีชุบแอลกอฮอล์ประมาณ 2-3 ก้อน ส่งต่อให้ปากคีบมีเขี้ยวนำไปเช็ดบริเวณรอบแผล จากนั้นทิ้งลงในชามรูปไต ต่อมาให้ใช้สำลีชุบน้ำเกลือเช็ดบริเวณแผล โดยไม่ให้ซ้ำไปมาจนกว่าบริเวณแผลจะสะอาด ขั้นตอนที่ 4 ปิดแผลด้วยผ้าก๊อซ ใช้ปากคีบไม่มีเขี้ยวหยิบผ้าก๊อซปิดปกคลุมบนแผล ทำการถอดถุงมือและติดพลาสเตอร์ตามแนวขวางของกล้ามเนื้อบริเวณนั้น เพื่อให้พลาสเตอร์ติดแน่นไม่หลุดง่าย ขั้นตอนที่ 5 เก็บอุปกรณ์ในการทำแผลให้เรียบร้อย และล้างมือให้สะอาด